What is your name? Your name, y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 our name. สวัสดีครับผมอยู่ผมผอ.ย่าครับผมวันนี้ก็มีสายตะกรวดรายงานมาว่ามีพม่าขึ้น บนเรือครับผมเรือเป็นเรือรบครับผมก็มีสายตรวจมาบอกว่ามีพม่านะครับแอบขึ้นมานะครับเราต้อง
เรือ
ดูก่อนว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับโอเคนะครับก็เรามาดูหน้าตาพม่าคร่าวๆก่อนนี่ฮะเพื่อนๆนี่คือหน้าตาของพม่าครับผมก็เราจะมีสายตรวจ2คนอยู่ตรงนั้นนะฮะโอเคมา
หัน ตูดให้ หันตูดให้
สายตรวจไปรอไป
หันตูดให้ด้วย
สายตรวจไปรอเฮ้ยหมอบไปหมอบไปสปรุกกะลุกกะลิกกะลุกกะลัก
อย่าเดินดิพี่ฮัลโหลหน้าเดิน
เฮ้ยเดินเดินเดินหมอบมาเฉลยหมอบมาอย่านะอย่ากระดุกกระดิกกระตุกกระติก เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยไอ้นี่มึงจะยืนหาป้าเหรอฮะ คนอื่นเขานั่งกันหมดเฮ้ยอย่าพอนอย่าพอนเฮ้ยอย่าพอน
มึงเลย
ถอยหลังถอยหลังเฮ้ยเกียร์อาเกียร์อากลับเกียร์อากลับถอยหลังหน่อย โอ้ชัดเลยอย่าปั่นครับมึงนี่เป็นเหี้ยอะไรมากวะ โอเคมาคนแรก คนแรกนี่คนไทยไม่คนไทยนะครับเอ้ย where are you from where are you from มาจากประเทศไหนครับ
พม่าฟังรู้เรื่อง
อินโดไชน่า
อะไรนะ China
ไชน่า
China number one
จีนจีนจีน
มาน้องน้องคนแรกพูดว่าอาเฮียหลีอาหลีเฮีย5 รอบห้ามพลาดถ้าพลาดไปอยู่หลังสุด
อาเฮียอาเฮียหลีอาเฮียอาเฮีย
เฮ้ย
<laughs> ไอ้พม่าไปหลังสุดไปอยู่ตรงนู้นตรงนู้นไกลๆเลยไกลๆเลยริ้วๆเลยนู่นเออไปเฮ้ยอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
มึงเลียจนลิ้นจะซอดแล้ว
<laughs> คนต่อมาครับน้องมิน คำเดียวกันเลยมาพูดมา ฮะ
อาเรียหีอาเรีย
ไป ไปไป
อาเฮียหลีอาเฮียหลี
คนต่อไปครับ
เฮียจ๋า
อยู่นิ่งๆดิน้อง
ฮัลโหลพี่คนละข้างพี่
สนิมครับมาน้องน้องฟิตพูดมา
พิมพ์มาครับ
โอ้ อา เฮีย หลีอา
หรือไม่
หลี เฮียนี่ห้ารอบห้ามพลาด
อาเฮียหลีอาลีเฮีย
<laughs> ไป
เฮียพี่
ไปไป ไป คนต่อมาครับ
มันพูดถูกเว้ยแต่มันพูดไม่
คนต่อมาน้องออมใช่ไหม
อะ
นี่น้องอะไรครับ
ผมเอง
ไอ้พี่
อ๋อน้องพีนะครับโอเคน้องพีอาเรียหีเอ้ย <laughs> กรรมการพูดผิดไม่เฮ้ยกรรมการไม่มีวันผิดเลย
ใส่
ไม่
ควายเสียง
สาย
ไปอยู่ด้านล่างสุดดิด้านหลังสุด
ตัวเฮ้ยเยียบสายตรวจลิ้นสั้นนิดนึง
ครับผม
โอเคมาน้องพี
กับผม
พูดมา5 รอบ
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เฮ้ย
2
ยืนกันสองข้างนี่
อาลีเฮีย
ฮัลโหล
ไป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 
พี่ทำสองคนอ่ะยืนสองข้างไว้
โอ้โห พม่าซะส่วนใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมนะฮะบนเรือผมนี่คนต่อมานะครับ น้องออมใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวมองหน้า
พูดภาษาใต้ครับพูดภาษาใต้ครับน้องคนนี้พูดภาษาใต้ครับภาษาใต้
กับปุ้มกับปุ้ม
พูดมาครับอาเฮียลี่อาลี่เฮีย5 รอบครับ
อาเฮียลี่อาเฮียเลีย
ไป กลับตายครับกลับตายลบไปครับลบไปอยู่ปะนู่ครับโดไปโดครับไป ตอนนี้ก็ เหลือผู้บริสุทธิ์อยู่
You are from to Ken
2-3 คนครับเราจะดูกันว่ามันจะมีคนไทยสักคนไหมเนี่ยต่อมาน้องนนนี่นะครับมาน้องนนนี่พูดมา5 รอบ
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลี
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อาเลียเหี้ยอาลีอา
เอ้ย เอ้ยผ่าน คนไทยไปอยู่ตรงโน้นคนไทย
เอ้ยพม่าคนละบุกไหม
เฮ้ยอย่าพม่าอย่าบุกก่อน
พม่าบุกไหม
เฮ้ยน้องเฮ้ยน้
พม่าบุกไหม
เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวหมอ
องสองคิว
เอ้ย
น้องสองคิวมาพูดมา5 รอบ
อาเลีย
ไปมึงไปเลีย ตรงนู้น มึงไปเลียตรงนู้นโอเคคนสุดท้ายครับ ตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอันตูดไอ้สายตรวจไอ้สัตว์
จำ
ถือคาราบิดด้วยนะเนี่ยโอเคมา5 รอบ5 รอบ
อย่าขำ
พูด
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาก่อนกลับมา ไปข้างหลังกลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลังก่อน กลับไปข้างหลังก่อน
พอหยุดหัวเราะหยุด
รอ
รอเพียบก่อนรอเพียบก่อนรอเพียบก่อน
หมอไว้หมอไว้
พอ
กูเป็นคนไทย100%ไงกูเนี่ย
โอเคเงียบๆทุกคน5 รอบปฏิบัติ โอ้โห เร็วๆอาเฮียหลีอา
อาเลียอาลีอาเลีย
ไปมึงไปเลียตรงนู้น
เฮ้ยพี่
โอเคนะครับเฮ้ยทุกคนเงียบๆก็สรุปได้ว่ามีคนไทยจากทั้งหมด8 คนมี1 คนที่เหลือพม่านะครับ ก็เราจะ
เอ้ยบุกไหมพม่าบุกไหม
ให้อย่าบุกก่อนพม่าพม่าไปตั้งแถว เราจะทำการลงโทษพวกเขานะครับโดยการวิดพื้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
40,000 ครั้งปฏิบัติวิดพื้น 40,000 ครั้งปฏิบัติ อึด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 จำอึดอึดจำอึดอึดจำอึด
กูไม่ยอม
พม่ามาไม่ครบ
ทุกคน สังหารวิสามันได้ ฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้มันรอดเฮ้ยพม่าเฮ้ยพม่า
ตายห่า
พม่าโจมตีพม่าโจมตีเลย
เอ้ยจมนะเอ้ยจมนะ
โจมตีโจมตีโจมตี
โอเคครับผมก็
พม่าโจมตีเลยพม่าโจมตี
ไม่จบไม่จบ
มี
Let's go
คนไทย1 คนนะครับก็
Let's go Let's go
ที่เหลือพม่าณตอนนี้ก็
คนไทย
เรียบร้อยครับ
ไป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  Let's go Let's go
เรือโดนข้าศึกบุกเรียบร้อยโอเคครับก็คลิปนี้นะครับผมก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็ สนุกสนุกขำๆนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ
ทืบไลค์ด้วยนะฮะผม
โอ้โห โอเคครับผมก็
ทืบไลค์กันด้วยนะฮะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับต้องฆ่าพม่าก่อนนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ไอสัตว์พี่